สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ดูรอบๆกัน วันนี้เราก็ พามาเที่ยว เที่ยวที่ไหนนี่เลยครับ เที่ยวร้านเรือครับ <laughs> พ่อค้าเรือพาไปเที่ยวไหนได้เราต้องพาเที่ยวร้านเรือดิอ่ะเดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวผมแนะนำ เรือ รุ่นหนึ่ง เดี๋ยวสักสองรุ่นดีวะ อ่ะเราดูคราวนี้ครับ XL Limited นี่1,200 XL Limited 1,200นี่ดูหน้าตาเป็นไงนี่ XL Limited 1,200หนึ่งลำแล้วนะ นี่ครับ GTX 800 เป็นไง โอ้โหดำเบาะแดง นี่แม่งตัวท็อปนี่หว่าเนี่ยดำเบาะแดง <laughs> อันนี้เป็น GTX นะ ยี่ห้อซีดูนะครับ GTX 800 cc อุ้ยดูนี่เป็นไงตัวแข่ง เย็ดเข้ แล้วสติ๊กเกอร์อย่างกับทีมญี่ปุ่นเลยเฮียเป็นไง นี่ครับ อันนี้ลำนี้นะ เป็นเรือลูกค้านะครับ ฝากขายนะครับ ก็คือได้ซื้อเรือ ลำเนี้ยจากผมไปนะครับ ก็เล่นสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ แล้วก็มาฝากขาย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขาจะขายเท่าไหร่อะไรไง เดี๋ยวให้ดูรายละเอียด โอ้โห ดูลำนี้เป็นไง นี่ก็เรือที่ผมขายไปนะครับ ทีนี้ เจ้าของก็ มีน้ำเข้านิดๆหน่อยๆอ่ะ ผมก็บริการ service ให้นะครับ นี่โหโคตรสวยเลยเป็นไงลำนี้โคตรสวย นะครับ แล้วก็ลำนู้นขายแล้วลำนี้ขายแล้ว นะครับลำแดงนู้นผมขายไปแล้วนะ อ่ะลำนี้ก็เพิ่งขายไปนะครับ ยังไม่ทันลงเลยก็ขายแล้วลำนี้ก็เป็นเรือใหม่นะเรือใหม่ป้ายแดงผมก็มีนะครับ ผมขายแล้วลำนี้ก็ขายแล้วเหมือนกันนะครับลำนี้เรือป้ายแดงนะ นะครับ ผมไม่ได้ขายได้เรือมือสองนะครับ เรือใหม่ผมก็ขายนะอ่ะลำนี้กำลัง service เลยกำลังจะเตรียมส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะครับลำนี้ก็ได้ขายไปแล้วนะ ยังไม่ทันลงขายก็ไปซะแล้ว นะครับ นี่ครับกำลัง service โดย ช่างนะครับ ชาวจีนครับ มิสเตอร์หลีตงเฮงครับ <laughs> นี่ครับมิสเตอร์หลีตงเฮงนะอย่าผวนนะครับเขาชื่อหลีจริงๆนะเป็นคนจีนครับอยู่แผ่นดินใหญ่นะ แดกเด็กด้วยเฮีย <laughs> นะครับ นี่แล้วก็มีลำนี้นะมี XL 800 Limited โอ้โหเงาแวบเลยเฮ้ยมึงเอาเฮียอะไรทาวะเนี่ย ฮะ โอ้โหเงาขนาดนี้แม่เป็นไงโอ้โหส่อง อย่างกับกระจกเลย ลำนี้นะเดิมๆเลยครับสีเดิมๆเลยเดิมๆเลยเบาะเดิมนะครับทุกอย่างเดิมหมดนะครับเรือใช้งานได้ปกติวิ่งดีมากๆนี่ให้ดูรอบๆอ่ะลำนี้ก็เป็น XL Limited นะครับลำนี้ลงขายไปแล้วอันนี้เป็น GP นะครับเป็น GP 800 บอกเลยว่าขับสนุกลุกนั่งสบายแม่งขับโคตรมันแล้วนี่ลำนี้อีกลำหนึ่งโอ้โหไม่ล้างยังลำนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ ก็คือเรือเปิดตู้มากันเนี่ยจะสภาพเยี่ยๆอย่างนี้นะ แต่สภาพแบบว่าเกอะกังสมังกอยเนี่ยเอามีกระป๋องกาวใครดมกาววะเนี่ย โอ้อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับลำนี้ก็ service แล้วเรียบร้อยนะเนี่ยดูจากคราบก็รู้ว่าเป็นมือช่างนะครับก็เป็น มือของมิสเตอร์หลีตงเฮงนั่นเองนะครับ อ่ะลำนี้เป็น STX 900 นะเป็นค่ายคาวานครับเป็นเรือ3ที่นั่งนะมีเกียร์ถอย วิ่งดีมากๆเลยแล้วก็เรือรุ่นนี้ไม่โคลงนะไม่โคลงนะครับขับสนุกลุกนั่งสบาย นะแล้วก็มีอีกหลายลำนู่นลำนี้มีไรเดอร์นะครับมีไรเดอร์ 1,100ใครที่ชอบความแรงนะครับเอาเบาะนี้เบาะใครวะเนี่ย เฮ้ยเบาะไอ้185ไอ้155ลำนู้นน่ะมาเอาหน่อยบอสมาเอาไปเช็ดไป นี่ครับ ไรเดอร์1,100นี่ใครที่ชอบความแรงแล้วก็แบบงบถูกๆน้อยๆนี่ผมแนะนำลำนี้เลยถามว่าทำไมถึงแรงเนี่ยทรงมันโบราณจังนี่ครับเราดูความใหม่ของมันเด้ เครื่องนี่บอกเลยว่าแวบวิบมากใหม่มากนะครับเป็นเครื่อง 1,100 ซีซี 2 จังหวะนะครับถามว่าทำไมถึงแรงก็ดู body มันเด้ body มันเล็กนิดเดียวเองนะ body มันเล็กนิดเดียวเองนะครับไม่ได้ใหญ่นะเดี๋ยวผมให้เทียบกับมือผม เห็นไหม <laughs> มือผมนี่เท่าครึ่งลำมาแล้ว <laughs> เย็ดเข้หยอกหยอกอ่ะเดี๋ยวดู นี่ครับเรือมันเป็นเรือ2ที่นั่งนะไซส์เล็กแต่เครื่องใหญ่นะครับใครที่ชอบความแรงแต่งบน้อยๆลำนี้มาเอาไปเลยนะครับ 59,000 บาท 59,000 บอกเลยว่าแรงเหี้ยๆเลย รับรองว่าใครที่ไม่เคยขับเจ็ตสกีอ่ะลองขับลำนี้รู้เรื่อง แล้วจะบอกเลยว่าโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดลำนี้ลำหนึ่งครับลำนี้คือ GP 1200R เป็นไงแรปแบบอุ้ยหวานแหววเย็ดเข้มีลูกตาด้วยตัวเหี้ยเลย <laughs> ลำนี้นะครับเป็นเรือลูกค้านะลูกค้าผมเองนะครับก็คือ น้องโบ๊ทนะครับสนิทกัน นะ ก็ซื้อไปเล่นแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่น นะครับ ก็เอามาขายคืนนะครับก็คือมา turn นะลำนี้นะครับสวยมากๆเลยเด็กแล้วเครื่องยนต์ดีมากลำนี้นะตอนผมขับเมื่อสัก2 เดือนที่แล้ววิ่งประมาณ100กับอีก3 กิโล103 กิโลเมตรต่อชั่วโมงลำนี้ มันวิ่งจริงลำนี้วิ่งจริงก็เป็นเครื่อง 1,200 ซีซีนะเห็นไหมสวยปะ ลำนี้ใครชอบทักมาเลยนะทักมาเลยนะแรงแล้วก็สวยด้วยดูแรปติ๊กเกอร์มา เอียมึงคิดได้ไงวะเนี่ยไอ้จาด <laughs> แม่ง รับซะหวานแหววอ่ะเรามาดูลำนี้ดีกว่า วันนี้นะครับผมจะให้ดูลำนี้นะ เดี๋ยวจะดูลำนู้นดีอ่ะลำนี้ก่อนแล้วกัน ลำนี้ครับเป็น GTX นะครับ Sea-Doo GTX วันนี้ที่ร้านผมฝนตกนะเห็นไหม ฝนตกนะลำนี้เป็น Sea-Doo GTX เครื่อง 800 cc นะครับเรือดีมากๆเลยเห็นไหมเบาะแดงแป๊ดเลยเรือสีสวยนะครับ เรือทำสีนะคือทำสีมาจากญี่ปุ่นนะผมไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าผมไม่ทำแน่นอน นะ ผมส่วนใหญ่จะขายตามสภาพนะครับเรือที่มาจากญี่ปุ่นสภาพไหนสภาพนั้นนะ เพราะไม่ทำเพราะอะไรเพราะถ้าทำแล้วเดี๋ยว ค่าใช้จ่ายมันเพิ่มนะครับผมก็อยากจะขายเรือถูกๆนะถ้าผมทำเยอะก็ต้องขายแพงเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่นโยบายของผมจะต้องถูกและดี ถูกและสวยและดีนะครับแล้วก็มีบริการหลังการขายให้ทุกลำนะไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนบริการยังไงคือถ้าซื้อเรือจากผมนะครับ ซื้อเรือจากทางร้านเรานะนี่เลยนะครับ เห็นไหม Pro Jet Racing นะครับจำหน่ายเจ็ตสกีมือสองนะเข้าจากญี่ปุ่นถ้าซื้อเรือจากทางร้านเรานะเรามีบริการหลังการขายยังไงถ้าเรือมีปัญหานำกลับเข้ามานะครับเราไม่มีประกันนะบอกก่อนไม่มีประกันนะครับถ้าอยากได้ประกันเชิญนะเชิญพี่ๆไปซื้อเรือใหม่นะครับเขารับประกัน1ปีซื้อ 7-8 แสนก็รับประกัน1ปีซื้อ 3-4 แสนก็รับประกัน1ปีนะแต่ที่นี่เรือหลักหมื่นนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเรือหลักหมื่นนะถ้าเรือ 3-4 แสนก็มีแต่ว่าเราก็ไม่รับประกันเหมือนกัน <laughs> เพราะอะไรไม่รับประกันรับประกันไม่ได้เป็นของเก่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็ขายตามสภาพแต่ว่าเราจะดูแลท่านดุจญาติมิตร ไม่ทิ้งแน่นอนนะอย่าง ผมเนี่ยนะครับเป็นช่างอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่อง maintenance หรือเรื่องซ่อมบำรุงนะครับถ้าท่านซื้อเรือ จากช่างไม่ต้องกลัวเลยนะครับ นี่เห็นไหมเดี๋ยววนให้ดู บอกเลยนะครับ มีปัญหา เกี่ยวกับเรือมือสอง ปรึกษาผมได้เลยนะ นี่เรื่องเจ็ตสกีมือสองไว้ใจผม อ่ะ เดี๋ยวให้ดูเครื่องลำนี้นะครับ เบาะแดงเลยเป็นไงเครื่องอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับเพราะว่า เราไม่บิ้วเลยเห็นไหมถลอกยังไงถลอกอย่างนั้นเราไม่บิ้วเลยนะครับเราจะไม่มีการบิ้วเด็ดขาดนะครับเอากองมีนะนี่กองนี้พอดีผมถอดออกนะครับ ถอดออกนะครับเพื่อล้างคาบูลำนี้เราผมล้างคาบูแล้วเรียบร้อยนะล้างคาบูแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูฟังเสียงมันหน่อย จะสตาร์ทติดไหม ไม่ได้สตาร์ทเลย เฮ้ยแหม ติดเว้ยเอาไม่มีมือแป๊บหนึ่งนะครับ ครับวัดรอบพุ่ง ว้าเป็นไง พระเจ้าช่วยกล้วยทอดแตะเป็นติด เร่งแว้นแว้นแว้นเลยนะครับลำนี้นะครับเป็นเรือนะ2จังหวะนะครับ800 cc 3ที่นั่งมีเกียร์ถอยนะครับเกียร์ถอยนี่เป็นยังไงเกียร์ถอยนี่เลยนี่ครับดึงเกียร์ถอยนี่ใครที่เป็นมือใหม่นะครับอาจจะไม่รู้ว่าเรือรุ่นนี้เฮ้ยไซส์ใหญ่ขนาดไหนอะไรยังไงเดี๋ยวผมให้มิสเตอร์ หลีตงเฮงมา หลีตงเฮง หลีตงเฮง มานี่ดิ นี่ครับนี่คือช่างผมนะทุกลำนะครับเรือทุกลำนะครับ ที่ร้านผมนะจะต้องผ่านมือช่างคนนี้นะครับ นี่คือมิสเตอร์หลีตงเฮงครับมิสเตอร์หลีลองคร่อมเรือให้เพื่อนๆเขาดูหน่อยเดี๋ยวว่าไซส์เนี้ยมันเป็น3ที่นั่งจริงไหม นี่ครับเดี๋ยวให้มันดูไกลๆเป็นไง นี่ โอ้โหใหญ่โตมโหระทึกนั่งอ๋ออะไรเอาเมียน้อยกับเมียหลวงนั่งโอเคเอาเมียน้อยและเมียน้อยนั่ง เมียหลวงอยู่บ้าน <laughs> นี่ครับนี่อะไรนี่อะไรมึงดึงอะไร เบรกมือเหรออ๋อเกียร์ถอยครับอันนี้เกียร์ถอยครับนี่ เกียร์ถอยนะเกียร์ถอยลื่นๆเลยเห็นไหมเพื่อนๆลำนี้นะครับขับดีมากๆผมลองแล้วแรง แรงได้ใจเลยนะครับเครื่อง800 ซีซีนะ น่ะนี่เป็นไง นั่งได้กี่คน4คนยังได้เลยเป็นไงครับ นี่เป็นไงก็มี มิสเตอร์ หลีตงเฮงนะครับแล้วก็มีน้อยและมีน้อยและมีน้อย <laughs> 4คน <laughs> ลำนี้นะเป็นเรือ3ที่นั่งนะครับ ไซส์ขนาด ใหญ่เลยใหญ่เลยเห็นไหม สามารถยืนกาบเรือได้โดยที่ไม่โคลงนะครับแล้วก็ขับสนุกมากๆเครื่องยนต์แรงกำลังดีและก็ประหยัดน้ำมันนะครับเป็นเรือ3ที่นั่งที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับใครที่อยากได้นะ ติดต่อมาเลยนะครับเดี๋ยวผมขายถูกๆลำนี้ ขายเอาไปแบบว่าเอาใจวัยรุ่น เอาใจวัยรุ่น เอาไหมเอาใจวัยรุ่นไป เอาไป 69,000 บาท 69,000 เฮียถูกมาก 69,000 กับเรือดีๆแบบนี้นะครับกับบริการหลังการขายแบบไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนนะครับทุกเรื่องนะโทรมาหาผมปรึกษาผมได้เลยนะครับเกี่ยวกับเจ็ตสกีปรึกษาผมได้เลยนะครับหรือถ้าท่านซื้อเรือจากเราไปแล้วมีปัญหาบอกเลยนะครับโทรมาได้ตลอดนะครับไม่มีคำว่าไม่รับสายนะถ้าไม่รับสายก็อาจจะลงน้ำหรือทำงานอยู่เดี๋ยวต้องโทรกลับหรือไม่ก็ติดต่อมาใหม่ได้นะครับอ่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยว โหมันนานละ10 กว่านาทีแล้วเดี๋ยวเอาทีละลำแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้ขอลำนี้ก่อน นะลำนี้ก็คือ GTX นะครับ800ขอฝากไว้ในอ้อมกอดของทุกคนด้วย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ช่วยกันทำมาหากินวงการเจ็ตสกีได้กว้างขึ้น ฝากอีกนิดนึงคือเรือนะ ใครที่เป็นมือใหม่บอกว่าซื้อไปแล้วไม่รู้จะไปเล่นที่ไหนไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวนะซื้อแล้วเดี๋ยวผมพาเที่ยว เดี๋ยวผมพาล่อน แล้วจะบอกว่าไอ้พี่คุ้งไอ้เหี้ยมึงไปอีกแล้วเหรอเอ้ยมึงไปอีกแล้วเหรอวะ <laughs> อย่าเบื่อกันก่อนละกันนะอย่าเบื่อกันก่อนละกันนะครับนี่แล้วลำนี้ผมเพิ่งจะไปเล่นมาเห็นไหมยังมีเชือกผูกหัวเรืออยู่เลยผมเพิ่งไปเล่นมานะเรือขับดีมากๆโอเคครับฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะจ้าสวัสดีจ้ะ